มาเที่ยวสวนสาธารณะพระสมุทรเจดีย์ระยองครับว้า มาดูกันนะครับ ทางเดินป่าโกงกาง ตอนนี้ เจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ ยี่สิบสี่องศาว้า อากาศดีครับ ยี่สิบสี่องศาเท่านั้น ว้า อยู่มานาน ต้นใหญ่แท้ๆครับ เขาสร้างพระสมุทรเจดีย์ขึ้นมาทำไมครับ เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้คนเรือเนี่ยครับได้เห็นว่านี่มาถึงเมือง ระยองแล้ว สมัยก่อนต้นไม้พวกนี้คงยังเตี้ยๆนะครับหรือไม่มี นะมองไปในทะเลนี่เห็นพระสมุทรเจดีย์เลยครับ แต่เดี๋ยวนี้อาจจะเป็นที่ที่ ถูกบดบังไปนะครับ เดี๋ยวนี้ตามริมหาดแสงจันทร์นี่ก็จะมีคอนโด นะอพาร์ตเมนต์ต่างๆขึ้นมานะครับมีบ้านชาวบ้าน สมัยก่อนก็คงจะไม่มีหรอกครับ พระสมุทรเจดีย์นี้เนี่ยนะครับอยู่ห่างจาก ตัวเมืองระยองประมาณสองกิโลเมตร เขาบอกว่าทุกๆประมาณกลางเดือนสิบสอง ก็จะมีงาน บุญสำคัญของที่นี่นะครับ มีการห่อผ้ารอบเจดีย์ด้วย นี่โครงการป่าในเมืองระยอง ว้านี่ป่าชายเลนครับ มีนกด้วย ว่ามีสองภาษาด้วยนะครับ มีที่จอดรถ มีศูนย์บริการ มีห้องน้ำโอ้ครบถ้วนเลยครับ ขนาดในผนังห้องน้ำ ยังมีการให้ความรู้ เรื่องเกี่ยวกับปลาเลยครับโอ้แม่เจ้า นี่มีโซนหนึ่ง เมื่อกี้ผมไปโซนสี่มาครับ นี่โซนสาม ตลาดป่าในเมือง พอดีตอนนี้ยังเพิ่ง จะแปดนาฬิกาแล้วครับเรือยัง เปิดแค่ร้านเดียว ก็คงต้องร่ำลา สวนสาธารณะ พระสมุทรเจดีย์ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีโอกาส ค่อยมาเดินเล่นกันใหม่นะครับ